ของรางวัลที่หนึ่ง
อืม ขอเลขล่างหน่อย
มีสามตัวบนนะครับได้หนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นเลขท้ายรางวัลสองตัว
เอา ตัวไหนอีกลางก่อน
หน่วยล่าง
ตามันก็คัก เอาให้มั่นใจเลย ตรวจตามันก็คัก มั่นใจยังแกง บ่มีบ่ที่กลางตัวนี้ บ่มี
บ่มี
เออไง หน่วยของ เหล็กลางเหล็ก
สองตัวท้ายรางวัล
สองตัว สลาก สองตัวท้าย
เลขมันจน นะ
อืม อืม
บ่มี
บ่มีสองบ่มี
ทำไป
สามมานี่
แต่สับสนเนี่ยปูญาเด้ออันนี้เหล็ก กลาง
เลขล่างค่ะ
อันนี้มันเหล็กบนสลากอันนั้นลอตเตอรี่อันนั้น สลากใหญ่อันนี้เป็นเหล็กล่าง ตรวจตามันก็คัก เหล็กล่างเนี่ย ตามันก็คักมีอย่างแกง อืม
นี่ว่าลาง รักมวยนี่ นี่ก็ดื่มระบำไปเบิ่งเนาะ บังกำปืนเลย
อ๋อแห้งให้มันแม่น
อืมสามมาแล้วอ๋อ
แอดมินไม่ลุ้น
แอดมินลุ้น แอดมินลุ้น
แห้งมีสาม
อืมหมุนลงควงลงควง
อืม เอาเดี๋ยวแกงมันได้อีกพี่
มาแรง
สามมาเลี้ยงบ่ เอาม้วนม้วนปูยาม้วนม้วน ม้วนลงม้วนลง ม้วน
ซื้อหลายพี่นั่นก็เลขออกศูนย์หนึ่ง
ม้วนลงม้วนลง
อ่าชัดเจนนะคะเป็นที่ชัดเจนสาม
สอง
ม้วนปูยาม้วนม้วน
เลขหลักหน่วยแมันบ่ค่ะ
แม่น
หลักหน่วย
เนียนนักมวย
หลักหน่วยได้สาม
สามหลักหน่วย
อืมแสดงว่าสามมาแห้ง
จักสิบบ่มันนี่
ค่ะหลักสิบหลักสิบเฮาบ่เริ่มจากหนึ่งบ่พอ
อืมหลักสิบเอาหนึ่ง
ต้องเริ่มจากหนึ่ง
โอ้เรื่องไม่บ่
อืมเริ่มจากหนึ่งเลยค่ะ
จ้ะเพราะว่าเฮาได้หลักหน่วยไปแล้วใช่ไหมคะพ่อ
โอ้
อืมเอาเอามา
เอา จำบ่สับสน
ค่ะแม่น หลักสิบ
แม่นเฮาเฮ็ดเพิ่นสับสนเฮาก็
อืมเพิ่นก็เลยงงๆนำเฮา
อืมเฮาก็งงคือกันล่ะ
อืม
อันนี้เป็นหลักสิบ หลักสิบหลักสิบ
ได้แล้วเลขสามโอ้เอาขึ้นมาไหม
มันมันมันเป็นหลักสิบไหมคะ
โอ้โอ้คนละหลัก
เพื่อมันสามสาม
อืม เอาผู้ยา หลักหน่วยได้แล้วหลักสิบว่าซั่น ของเลข สองตัว เลขล่างเลขสองตัว ตัวตาเบิ่งคัก ตาเบิ่งคักกันมีจังหมุนแกง นี่นะมัน มันสับสนคือว่าน่ะเอาบ่มี
ออกมาเลย
อืมแสดงว่าเฮ็ด
มันเป็นหลักหน่วยเด้อ
หลักสิบเด้อย่าเอ้ยปู่เอ้ย
อย่าสับสนนี่ อย่าสับสนนี่ ฮอดเลขสามมันสิว่ามัน บ่แม่นนี่มันเป็นคนละหลักเด้ ฮะบ่มี หลักสิบนี่
นั่นแล้วเนาะ
มัน บ่มี เอาปุญญา หลักสิบเด้อ หลักหน่วยได้แล้ว ตัวตาเบิ่งคัก เขาทั้งล่างทั้งบน หลักสิบเด้อเนี่ยปูเนี่ย
หลักสิบเด้อ
หลักสิบเด้อนี่ได้เด้อนี่ สองโตเลขสองโต และสับสนเนาะ ตัวตามันก็คัก บ่มีก็บ่ต้องหมุน บ่แกง เห็นมียังแกง เออ หลักสิบ ตรวจตาเบิ่งคักปูญา
นี่เป็นจุดอันนี้
นี่แหละแกงแห้ง เอาคักๆมั่นใจจังแกง
นี่
หกบ่มี
หกไม่มี
หกบ่มีเลย
ยังเหลือเก่าอยู่
เฮ็ดเฮ็ดก่อนเด้ออย่าฟ้าวหมดเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เข้าเรื่อง
เหลือเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ เอาไง
อ๋อเจ็ด หลักสิบ
สิบมีบ่หลักสิบ
ตรวจตาม
หลักสิบ
นี่มีแล้วก็
มีบ่
เอิ้นแห้ง
อืมอ่า
มีมาแล้ว มาแล้วก็ได้ลูก
ล้างมาหลด
หมดไปเลย
ครับ
ตรวจตามันคัก เอาคักๆงวดนี่
เอามันมาแขนนะ
อืม ว่ามันดังคักหลายมัน
อืม
เอางวดเดียวก็พอแล้วทั้งบนทั้งล่างไปนี่สามตัวตรงกับสองตัวตรง
เพิ่นบ่ให้รวบปู่ย่า ปัญหามันนี่แหละ
เอาออกไป
ปัญหาบ่ให้รวบนี่แหละ
ลูก ดูแลเอ้ยหลายๆที่
บางรุ่นจะเอาอันนั้นไปใส่ให้ นี่
จนว่าวัดสร้างแล้วพุ่นน่ะ
อืมบ่บ่
อ๋อ
บ่โลภดอกปู่ย่าแต่ว่าให้ขอให้วัดแล้ว
เออวัดแล้ว งามๆพุ่นน่ะ
สิเออ อ๋อตัวตามันคัก ตัวใดเหลือสองตัวตรงนี้ปู่ย่า ให้ตัวเดียวว่าได้เด้ ตัวตามันก็คัก แม่น่ะจังแกงขันว่าแม่น่ะจะแกง ตัวตามันก็คัก มันก็คักขันแม่น่ะแกง สงสัยแต่ว่าต้องแกง ขันแม่นละเอาโลด แกงเลยขันแม่น แม่นตัวนี้ละว่าซั่นใส่โลด อืม แม่นแท้บ่ แปดนี่บ่
แปดสาม
สามแปด แปดสาม
อืมเอาแม่นละแกงแห้ง
แปดสาม
แกงแห้งขันแม่นน่ะ
อืม วางสันนอกปู่ย่า
อ๋อ
ผู้ขืนดิ
อืมแปดสามบัดนี้
แปดสาม
จริงเก่าอยู่
แห้ง
อืมแห้งอีหลี
แล้ว
โอ้ยคือมาเฮ็ดตัวถือตัวมักเลยเนาะบัดนี้
อืมแกงแห้ง แม่นเอาแห้ง
แปดสามสามแปด เอ้า ว่าแปดสามกับเก้าสามก็อยู่ใกล้กัน
อืม เอา
เอ้า
เอาแห้ง
บ่ขึ้นก็ลงละ งวดนี้
เอาเก่า
พิจารณาเอาดิ
เอาเก่ามาเสียง
ของใจเลขเก้าอันวะ
ของใจเดียว
อืม
เอาม่นม่นปูญา สร้างว่าของใจเลขเก้าก็เลขศูนย์อยู่นี่ เอาม่นม่นม่น
จัดไป
ม่นลูกหลานหัวใจก็ละแปด แต่ว่าผู้ผู้ของใจเก้ามาเก้าอยู่นี่ หยุดหยุดนิ่งนิ่ง
เอ็มมินมันของใจ
ของใจ
เอ็มมินของใจ
เอาม่นม่น
ตอนนี้แอดมินของใจเลขแปดกับเลขเก้านะครับเสียงไทายเลขเก้าอีกนะครับผม
อ๋อ มันลองเก่าเนาะ
เออ
ว่ามัน
เอา เสียงอีก
เออ
เก้าแปดใกล้เคียงมันขึ้นก็ลง
อืม
เอาทำลุยจากแปดใช้เก้าได้บ่
เอาลองมึงดู
ลุยแปดใช้เก้าบ่คันลุยลุยเก้าให้หมุนเนอะ
อืมเอา
แม่ปู
คันแม่นให้จักหมุนคันบ่แม่นก็บ่ต้องหมุน
ปูยาเพิ่นบังเจ้ามือตัว
ขึ้นที่เก้าบ่
เจ้ามือมักอันหลายเพิ่นว่า
ไม่คิดขึ้นที่เก้าได้ก็หมุนขึ้นดูหมุน
อืม
เอาซ้ำนี่เลยบ่ได้เอาหลาย
ขึ้นแกงดู
ขอสองตัวกับสามตัวนี่แหละ
อืมบ่ได้โลภเด้อปู่ย่าเด้อแต่ว่าศาลาทันได้แล้ว
อืม
อยากได้หลาย
ยังบ่ทันได้มีสังกะสี
ลอง
อยากได้หลายที่กันได้ดิ
ท่านได้ขึ้นฮอดชื่ออยู่
อืม
แต่ของขวานมันแล้ว
สงสัยเก่า
เป็นเป็นเก้าได้บ่
ตัวตามันคือคัก
คันเป็นเก้าได้แกงเนาะปู เนี่ย
อืม
แปดกับแปดกับสาม เก้ากับหยังติ
นะคันเป็นแปด
บ่คันบ่มีก็ นิ่งเลย
อืมวันนี้ก็สิแปดอีหลีแล้วบัดนี้
นี่นะ
แปดสาม
มันสาม มันสามเก้าเอ้ยเก้าสามมันดังครับ ก็มี
มันสิ
บ่
สิทธิ์เนาะ
ออกแปดสามนี่
เนี่ย
ดังบ่
อ่า
แต่แปดสามมานี่แอด
ดังครับบ่
อืม
ก็ได้คือกันเด้อแปดสาม
เอาละ
แท้ๆละแปดสามนี่
บ่มาพระองค์ก็มาแล้ว
เอา
นั่นละ
เท่านี้เนาะ
ศูนย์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 จะกัน
ศูนย์สกลเอาของใจศูนย์
อืม ของใจอยู่หา
ของใจ
เอาเอาหมดทุกตัวเลยนะครับผม
อ่า
สูตรมาบ่
ศูนย์ศูนย์
เอา
เพื่อความชั่วเล่นวะ
ศูนย์
เอาคักคักปูญานี่ล่ะ บ่สับสนหรอกติ
โอ้โหมันงงเนาะ
เอาตรวจตามศูนย์ดู สงสัย ผู้สงสัยก็สงสัยอยู่ เอาคักๆเอา
เอาคือมันยังไง
คือมาสร้างของผู้มันเป็นหัวเขาเขา อันซุ่มนั้นบ่ต้องเอา
อ่าบัดนี้ให้ได้ละปู่ย่าให้คักแล้ว
นี่แหละพระองค์ นั่นแหละ
แปดสาม
นึกว่าอะไรเขาว่าจับได้หมด เราฐานได้หมด
ให้ให้สั่งย่านจับ
สิลงทุน
ซื้อเอาเลยสิลงทุนเอาเอง
กิ้วมันก็จะ
กะว่าสิทุ่มเอาลงครัวผู้เดียวเลยว่าต่อไป
รุดบ่
มันรุดบ่
ไม่รู้
แห้งว่าซั่น
เพิ่นจะแค่จำกับ
อืม
ออกตัวนี้สร้างเฮ็ดผู้เดียวที่ครัว มั่นใจบ่
อืม สามตัว หมุน รอบสามตัวเลย
บ่ต้องติงมือมือบ่ต้องติงอยู่ซื่อๆเลยเฮาเอานิ่ง
มือเดไว้ซื่อ
มืออันนิ่งๆอืม
ๆเออมือเอานิ่งๆมันเกี่ยวบ่ถูกทางมันเลย
อืม อืมมันมาถึงแล้ว
เออ
หันแล้ว
ไงเพิ่นได้แกล้งบ่ถูกทางลางเที่ยกลับเด้แกล้งกลับพุ่นเด้
อืม อืม
อืมครับ
แกล้งกลับก็มีเด้
อ๋อ
อืม
ทางเสียงไทยวางไดเนาะจะมาอยากหัวจักบ่ว่า
อืม
คือจังเก่งแท้งกันเนาะ อ๋อ
บ่ต้องบ่ต้องติงมือ มือเฮาพยายามติงนิ่งเลย
มือเฮ็ดไว้ซื่อๆจังซี่เลย
มือให้ไว้ซื่อบ่ต้องติง มือบ่ต้องติง
บ่แล้วมันแกงแห้งก็ไปตีนเขา
อืม
อืม
มือเฮาพยายามจับไว้ บ่ให้ติง ม้วนม้วนปู พยายามมือเฮานี่บ่ต้องให้ติง
กันล่าง
บ่ต้องติงมือแตะกันไว้บ่ต้องให้ติง
แปดสามดีๆก็แกงแห้งๆให้สร้างเบิ่งกันดู
บ่ต้องให้ติงมือบ่ต้องเฮาบ่ต้องติง มือเขานี่นิ่งที่สุดเลยมีแกงอย่างดอก เอาแกงแห้งขันมันแปดสามลางอีดีนั่นนะ
โอ้ยมาบายเห็ดหยัง
เอาวงข่วง เอาวงข่วง แกงวงข่วง
จักมาบายเห็ดหยังว่าปีนเริ่มทางนี้ว่าซั่นดอกมันหลุด
โอ้ เกี่ยวว่าหลุด
เดี๋ยวเอาไหม
เอาค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นที่สวยงามชัดเจนเนาะค่ะคัดเน้นแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหมุนปันฟ้าปีนเนาะค่ะบ้าฟ้าไว้กับบอยู่แล้วเด้อค่ะเลขตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะมักจัดคัดผ่านค่ะทั้งช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะถือพิษอย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะอยากให้ได้สามตัวตรงๆน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุนถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ หมุนป่านฟ้าปีนบาไว้กับโบอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมักจัดจวดไปโลดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะสวัสดีค่ะ